รับลมอมยิ้ม
กาลเวลาหรือจะมาเปลี่ยนก็ใบหน้าอันอ่อนยาวสายแบ๊วตลอดของแม่เจนนี่นะสิใครเห็นก็ต้องตะลึงคนอะไรจะเข้าหลักสี่แต่ดูแลตัวเองดีดีขนาดพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มกลัฟเขาเจอหน้าสดยังสลดไปเลย
ตอนแรกเจอครั้งแรกผมตกใจเลยครับตกใจเลยครับ มาวันแรกพี่เจนี่มาหน้าสดเลยครับแล้วพอเห็นเฮ้ย หน้าเด็กกว่าผมอีก
เฮ้ยขอบคุณ เป็นแม่แล้วต้องหวั่นใจมั้ง
อือหือขนาดลูกหนึ่งยังสะพรึงได้ขนาดนี้นุ่งรักยมเลยยอมสยบให้แม่เลย ฮ่าได้สักครึ่งของแม่เจนี่ก็ดีอ่ะ